แสดงการเคารพ ผู้บัญชาการสถาบันวิชาการป้องกันประเทศ ทั้งหมด ยกหก ยก
เป้าแล้วจ่อเป้าแล้ว
เช่นกันครับ หุ่นยนต์ตัวนี้นะครับ สามารถ เคลื่อนที่ประกอบการยิงได้ ระยะยิงหวังผลไกลสุดโดยประมาณนะครับ1
ลำดับต่อไปครับ 1,200 เมตร ที่ระยะยิงแห่งนี้สนามยิงปืนใหญ่รถถังติณสูลานนท์ 1,700 เมตร ไม่ต้องอุดหูหรอกครับท่านผู้ชมเพื่อสัมผัสความอลังการอึกกระทึกของทหารม้า ไม่ทันได้บรรยายว่า กระสุนนัดแรกนั้นจะเข้าสู่เป้าหมายลำดับที่เท่าไหร่ แต่แน่นอนครับทะลุเป้าไปแล้ว แม่นเหมือนจับวางครับ
เป้าหมาย
ตรงไม่ต้องนับคอย โดยปกติแล้วมาตรฐานในการยิงกระสุนนัดแรกนั้นจะ ใช้เวลา 7 วินาทีเท่านั้นผู้บรรยายยังบรรยายไม่จบกระสุนเข้าที่หมายไปแล้ว
หน่วยลาดตระเวนรายงานมาว่ายังมีเป้าหมายเป็นรถถังข้าศึกเหลืออยู่อีกหนึ่งครับ
ดูนะครับความสามารถความแม่นยำของรถถัง M60A1 คันนี้ แม่ใช้เวลาน้อยกว่า 7 วินาทีบรรยายไม่ทันจริงๆครับ จินตนาการว่าถ้าท่านเป็นข้าศึกจะอยู่ต้านทานทหารม้าอย่างไรไหวลำดับต่อไปครับ ไม่ทันได้บรรยายว่า กระสุนนัดแรกนั้นจะเข้าสู่ใช้เวลา 7 วินาทีเท่านั้นผู้บรรยายยังบรรยายไม่จบกระสุน ซึ่งแน่นอนครับทั้งสองคันสั่นสะเทือนไปยังอัศจรรย์และหัวใจทุกท่าน อย่าลืมครับ สำหรับการเข้าไปสู่ ม้าซึ่งเป็นสัตว์พาหนะนั้น
ได้แทรกซึมเขาเข้าสู่พื้นที่ปฏิบัติการมาก่อนหน้านี้ ครับเพื่อมาพบทุกท่านนะครับ นี่คือความมั่นใจครับของนักกีฬาโดดร่มประเภทแม่นยำนะครับลงสู่สนามเรียบร้อยครับ จากการพิเศษครับ ของฟ้าเป็นหมื่นฟิตครับ ลงมาที่เราตั้งใจต้อนรับทุกท่านนะครับโดยการนำช่อดอกไม้ลงมาจากฟ้าให้กับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กีฬานักรบพิเศษครับจากใจพวกเรานักรบพิเศษครับ ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงท่าที ประกอบรีวิวปรับการโฆษณาเป็นสื่อหลัก เมื่อชุดโจมตีเข้าสู่อาคารที่กองโจมตีเชือกเร่งด่วนและอีกส่วนเข้าสู่ที่หมายเพื่อรถปฏิบัติการ2 คันกับชุดทหารของกองทหารกองที่3รักษาพระองค์ ชุดทหารที่ปฏิบัติในครั้งนี้คือชุดทหารทีโอดอ ออกแบบมาเพื่อใช้งานกับเฮลิคอปเตอร์ที่ไม่สามารถลงจอดในพื้นที่ได้ อยู่ที่ประมาณ 40-60 น็อต
ในพื้นที่ริมฝั่ง พื้นที่ห่างไกลยากต่อการเข้าถึง ไม่เกิน10 น็อต เพื่อ ช่างโจมตีจะเข้ามาเพื่อช่วยเหลือตัวประกันที่อยู่ภายในอาคาร
ที่กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 20 5 กิโลเมตร ต่อไป
เป็นรถฐานยิงที่ใช้ทดสอบจรวดหลายลำกล้อง DTI แล่นของจรวดประมาณ 12 วินาที
ทางด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นในส่วนของ ชุดท่อยิงจรวดขนาด
ช่วงของการปฏิบัติภารกิจ ในช่วงของการ
ในระหว่างสงครามโลกครั้งที่สอง
แล้วก็พอมากลางตุลาเนี่ยเราโดนผมกระสุน2 ลูกที่เคารพทุกท่านนะครับ ผมนายนิวัฒน์ รุ่งสาครผู้ว่า80 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยอย่างปี65เนี่ย 89% ให้ท่านดูตอนนี้เขาพยายามจะบอกว่า ในลพบุรีเราเป็นจุดที่เราเรียกว่าฝั่งท้ายของ
หัวหน้าส่วนการศึกษาของสถาบันจากรวมทั้งสถาบันอื่นด้วยนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะมองหน่วยรบพิเศษในแง่ของการปฏิบัติการ หลายๆรุ่นหลายๆครั้งที่ผ่านมา
เข้าใจเพราะว่ามันมีน้ำป่าไหลหลากเข้ามาโดยกระทันหันทำให้มี